มาติดตามผลกระทบเจาะลึกเรื่องคนขับแท็กซี่และเถ้าแก่บริษัทให้เช่าแท็กซี่ครับ
ค่ะก็ เถ้าแก่รถแท็กซี่คันนี้นะคะคือเป็นเจ้าของอู่แต่เดิมเนี่ยก็คือสามารถหารายได้รถแท็กซี่เนี่ยก็คือกะหนึ่งเนี่ย1,400
ครับ
บาท
กะหนึ่ง24 ชั่วโมงกะเช้ากับกะดึก
ใช่ค่ะ กะละ700 บาทรวมเป็น
700 บาท
1,400บาทแต่ขณะนี้ค่ะก็ได้รับผลกระทบจากโควิด
ครับ
-19 นั่นเองนะคะทำให้คนขับรถแท็กซี่หรือว่าผู้เช่าเนี่ยไม่สามารถที่จะหารายได้ได้แล้วนะคะก็เลยมีการลดค่าเช่าให้นะคะซึ่งเจ้าของอู่รถแท็กซี่ใจดีท่านนี้นะคะคือคุณประคองบุญนวลก็เป็นเจ้าของอู่ประคองย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะคะโดยลดค่าเช่าแท็กซี่ให้กับคนขับคือจากเดิมเนี่ยจะเก็บค่าเช่ากะละ700 บาทหรือวันละ 1,400 บาทแต่ตอนนี้ค่ะเหลือวันละ 300-400 บาทก็คือกะละไม่ถึง200 บาทนั่นเองแต่ว่าถ้าหากแท็กซี่คนใดนะคะไม่มีเงินจ่ายเนี่ยก็สามารถที่จะจ่ายภายหลังได้เนื่องจากเขาเข้าใจดีค่ะว่าในช่วงภาวะแบบนี้ทำให้ผู้โดยสารแท็กซี่นั้นมีจำนวนน้อยลงส่งผลให้กับรายได้คนขับแท็กซี่นั้นไม่เหมือนเดิมไปฟังเสียงพี่ประคองกันค่ะ
ตอนนี้ก็ลดค่าเช่าลงมาแบบจนสุดสุดสุดจนไม่รู้จะสุดยังไงแล้วค่ะ จากที่เคยให้เช่าอยู่กะละ700บาท ตอนนี้เหลือทั้งวัน400บาทอย่างเงี้ยค่ะ300บาทเป็นบางรุ่นเราอยากช่วยอะค่ะแต่ว่าบางทีอะกำลังเราไม่พอที่จะช่วยเขา เราก็ได้แค่ช่วยเล็กๆน้อยๆซื้อข้าวสารมา ซื้อไข่มาซื้อมาม่ามาแบ่งปันกันกินอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่ประคองยังบอกด้วยนะคะว่าแม้จะเป็นเจ้าของอู่รถแท็กซี่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เดือดร้อนนะคะเพราะว่าก็ต้องมีภาระผ่อนดอกเบี้ยแล้วก็เงินกู้ที่มาลงทุนซื้อรถแท็กซี่แต่ก็เห็นว่าถ้าหากคนขับแท็กซี่อยู่ได้ก็ช่วยเธออยู่ได้เช่นกันจึงต้องเกื้อหนุนช่วยเหลือกันไปก่อนในช่วงวิกฤตขณะนี้ค่ะ
อีกหนึ่งโครงการดีๆช่วยเหลือคนขับแท็กซี่ของบริษัท Smart Taxi จำกัดร่วมกับ Kerry Express ประเทศไทยนะครับก็นำแท็กซี่ที่มี GPS และมีกล้องภายในรถนะครับมีระบบยืนยันตัวตนของคนขับเพื่อบริการส่งพัสดุของ Kerry Express หลังจากประสบปัญหาพัสดุเต็มคลังสินค้านะครับแล้วก็เปิดรับแท็กซี่ที่ยังไม่หมดอายุเข้าร่วมโครงการนะครับหากท่านผู้ชมที่เป็นผู้ที่ขับแท็กซี่ท่านใดสนใจก็นำหลักฐานบัตรประชาชนสำเนาใบขับขี่สาธารณะสำเนาทะเบียนรถยนต์แต่งกายสุภาพนะครับกางเกงขายาวรองเท้าหุ้มส้นสวมหน้ากากอนามัยมาลงทะเบียนบริเวณคลังสินค้า Kerry Express ที่จะประกาศแบบวันต่อวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัท Smart Taxi จำกัดครับคุณผู้ชมครับ